ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยทีมข่าว สวทเบตง
กรรมการตัดสินประกวดซุ้มประตูปินตูกรือบันลงพื้นที่ติดตามผลงาน ห้า ทีมสุดท้าย ก่อนประกาศผลชิงเงินรางวัล สามหมื่น บาท ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้ค่ะศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.โดยเจ้าหน้าที่กองส่งเสริมและสนับสนุนงานพัฒนาฝ่ายพลเรือนสอบต.ได้นำคณะกรรมการตัดสินการประกวดซุ้มประตูชัยหรือปินตูกรือบันประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ และผู้ทรงคุณวุฒิลงพื้นที่ตรวจติดตามการประกวดซุ้มประตูชัยรอบสุดท้ายของ ห้า ทีมที่เข้ารอบการแข่งขันจาก สามสิบเอ็ด ทีมได้แก่กลุ่มมัสยิดอีตีฮาดุลอุมมะบ้านบันดังซีแนตำบลยะรมอำเภอเบตงจังหวัดยะลากลุ่มมัสยิดอันเราะมานีบ้านตะโลกไกรทองอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานีกลุ่มมัสยิดนูรุนอิสลามบางโงบ้านบางโงตำบลการูบีอำเภอกะพ้อจังหวัดปัตตานีกลุ่มมัสยิดอาดีนุนอิสลามิยะบ้านจารอสโตตำบลเขาตุมอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีและกลุ่มมัสยิดอาบีบากาอาซิดิกบ้านอาแวตำบลมะรือโบตกอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสซึ่งได้เปิดรับสมัครไปตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมาค่ะโดยให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการโหวตผลงานครั้งนี้เพื่อส่งเสริมอัตลักษณ์ความเป็นมาลายูของแต่ละชุมชนผ่านการทำซุ้มประตูและยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักความสามัคคีของคนในชุมชนอีกด้วยค่ะโดยตัวแทนสมาชิกกลุ่มปินตูกรือบันมัสยิดอีตีฮาดุลอุมมะบ้านบันดังซีแนตำบลยะรมอำเภอเบตงจังหวัดยะลาได้เปิดเผยค่ะว่าการสร้างปินตูกรือบันได้ยึดโยงความเป็นอัตลักษณ์มาลายูเป็นหลักเพื่อให้ประชาชนทั้งในและนอกพื้นที่เข้าใจในความเป็นอัตลักษณ์สังคมพหุวัฒนธรรมชายแดนใต้ที่หลากหลายโดยมีจุดเด่นคือสะพานที่จะเป็นตัวเชื่อมระหว่างถนนกับประตูชัยสื่อให้เห็นถึงการมีส่วนร่วมที่ไม่จำกัดอายุเพศหรือช่วงวัยที่มาร่วมแรงร่วมใจกันทำปินตูกระบาลให้สำเร็จและเกิดความรู้สึกหวงแหนสำนึกรักบ้านเกิดในความเป็นอัตลักษณ์พื้นถิ่นซึ่งได้นำวัสดุจากไผ่ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเมืองเบตงมาเป็นวัสดุหลักในการก่อสร้างโดยใช้พื้นที่ว่างเปล่าทำเป็นแลนด์มาร์คสำคัญมีกิจกรรมต่างๆให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาถ่ายรูปเช็คอินมากขึ้นและก่อให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างอาชีพสร้างรายได้ต่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่อีกด้วยค่ะ ด้านกลุ่มสมาชิกซุ้มประตูตะโละไกลทอง มัสยิดอาเราะมานี บ้านตะโละไกลทอง อำเภอไม้แก่น จังหวัดปัตตานี ได้กล่าวถึงความร่วมมือของกลุ่มเยาวชน ตลอดจนประชาชนในพื้นที่ รวมแรงร่วมใจการออกแบบซุ้มประตู ถือเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้คนในพื้นที่ได้ใช้เวลารวมพลังกันเป็นหนึ่งเดียว ในการก่อสร้างตลอดระยะเวลาในการสร้าง สอง เดือนที่ผ่านมา ซึ่งได้มีการเน้นลวดลายความเป็นอัตลักษณ์มาลายู ใช้ดอกชบาที่เป็นดอกไม้ในพื้นที่ภาคใต้ ประดับตกแต่งลวดลายให้สวยงามค่ะ และสื่อให้เห็นถึงภาพบรรยากาศของความสงบสุขของพื้นที่อีกด้วยค่ะสำหรับการประกวดซุ้มประตูชัยหรือปินตูกรือบัน กรรมการผู้ตัดสิน จะใช้หลักเกณฑ์การตัดสินที่มีความเป็นอัตลักษณ์มาลายู ความเหมาะสมของการนำวัสดุอื่นๆมาผสมผสาน กับการใช้วัสดุจากธรรมชาติ จนทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ และยังสะท้อนภูมิปัญญาของชุมชน อีกทั้งทีมผู้จัดค่ะจะต้องแต่งกายชุดมาลายู เพื่อแสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ของพื้นที่สำหรับการประกวดซุ้มประตูชัยหรือปินตูกรือบันนั้นนะคะ ผู้ที่ชนะเลิศจากการประกวดจะได้รับเงินรางวัลจำนวน สามหมื่น บาท รางวัลรองชนะเลิศจะได้รับเงินรางวัล สองหมื่น บาท และรางวัลอื่นๆรวมมูลค่ากว่า สองหมื่น บาท โดยสามารถติดตามการประกาศผลค่ะได้ทางแฟนเพจ Facebook ข่าวสอบต.และเว็บไซต์สอบต.ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส บี พี เอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้ค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช